จักรยานพับได้ 120 นิ้ว TrinX:Flybird 1.0 ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลัง มีปลดเร็วด้วย ถ้ามีปลดเร็ว จุดพับ 2 ชั้น ไฮโซสุดๆ ข้างหน้านี่ก็พับได้ มีสลัก นิรภัย ตรงแฮนด์นี่ยังหรูเลยนะครับ หรูยังไง มันปรับองศาได้ ไปศึกษาต่อ หลักอานมีปลดเร็ว ปรับได้สูงมาก นู่นสูงเป็นเปรตเลย เกียร์ 7 สปีด เล็กสุดทำความเร็ว ใหญ่สุดขึ้นเนินขึ้นสะพาน ตัวนี้เป็น oversize ด้วยนะ จานหน้าขนาดใหญ่ racing เลยคันนี้ ย้ำๆคันนี้ racing นะครับ สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจักรยานคันหนึ่งที่ซื้อแล้วคุณคุ้มจริงๆ ใช้ได้ตั้งแต่พ่อแม่ลูกอากงอาม่าเจ๊กอาแปะเลยนะครับ เพราะอะไรคันนี้เห็นไหมฮะรถพับเนี่ย มันปรับความสูงได้หลายระดับนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เวลาที่มันเตี้ยลงมาเนี่ย น้องๆที่สูงสัก125 130เนี่ยนะครับ น้องก็สามารถขี่ได้นะครับ มันจะเตี้ยๆไปเงี้ยเตี้ยๆไปเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดน้องที่ตัวเล็กเล็กๆนะครับเวลากดลงไปเนี่ย กดลงไปนะครับ แขนน้องอาจจะไม่ยาวพอเนาะ ก็อาจจะต้องเอื้อมไป เอื้อมหน่อยก้มนะครับ ก็เราขี่ก็ระวังหน่อยนะครับบางทีการขี่ที่เอื้อมมากไปนะครับ ถ้าล้มปุ๊บ ถ้าเวลาเราวิ่งวัดนะ ถ้าน้องล้มนะ แล้วก้มมาปุ๊บหัวพ้นนี้นะ ไม่ safe นะครับ ถ้าล้มปุ๊บ หน้ายังพอค้ำแฮนด์ได้อยู่ โอเคนะครับ แต่ว่าใครซื้อเผื่อโตซื้อไปเลยนะครับ ส่วนคุณพ่อในบ้านนะครับ คุณพ่อคันนี้เนี่ยจริงๆเขาขายกันทั่วโลกนะครับ ขายกันทั่วโลก ดูเขายกได้สูงขนาดนี้นะครับ ในอเมริกาเขาก็ขายกันนะครับ ดูนะ เนี่ย ผมมาสูง 176 คันนี้ 185 ได้สบายๆผมมาขี่ไม่ได้แล้วนะครับ สูงไปนะครับ มันสูงไป แต่ใครที่สูงกว่าผมเนี่ย เห็นไหมครับเห็นเท้าไหมเนี่ยคุณขี่ได้เลยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ขี่ก้มๆหน่อยนะครับ แขนก็ปรับประมาณนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าคันนี้คุ้มนะครับมาดูคันแรกก่อนสีนี้สีแดง นะครับเอาไว้ที่วัด นะครับจักรแล้คุณข้อนิ้วกลางนะครับประมาณข้อที่2เนี่ยคือความสูงมาตรฐานนะครับ คันนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ เฟรมอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ น้ำหนักมันเบานะครับน้ำหนักมันเบานะครับน้ำหนักมันเบา ดิสเบรกหน้าหลังมีทั้งรุ่นดิสเบรกและวีเบรกนะครับ ล็อกเนี่ย ล็อกมันหลายชั้นนะครับเวลาขี่ๆอยู่มันป้องกันไม่ให้มันหลุดเองนะครับไม่ให้มันถอดเอง คุณก็ง้างขึ้นมานะครับ ไปมา กดปุ๊บมันก็แป๊กออกมาเลยนะครับหัวเข่าดัน เห็นไหมครับมันก็แยกออกจากกันแล้ว นะครับ ใหม่ๆมันก็จะ ยังฟิตๆอยู่นะครับ อันนี้ตัวพับคอด้านหน้านะครับ นี่ อย่างเงี้ยมันจะไม่ออกนะครับมันมีปุ่มกด กดปุ๊บง้างออกไปแล้วพับ นะครับ แค่นี้นะครับ เจ๋งไหมล่ะนะครับ ดูข้างบนนะครับจุดพับอีกจุดหนึ่ง บางคันก็มีบางคันก็ไม่มีนะครับอันนี้มันมีไว้ทำไม มันมีทำไม อย่างที่ผมบอกนะครับดูด้านข้างครับดูด้านข้าง คันนี้เนื่องจากความสูงมันแตกต่างกันถ้าเกิดน้องตัวเล็กอ่ะ เรานั่งปุ๊บแล้วแฮนด์ประมาณเนี้ย ก็ปิดมาให้เบรกมันเข้ากับมือนะครับเวลายื่นมือไปเบรกเป็นเงี้ยนะครับ แล้วก็ล็อกสลับน้องนะครับ แต่ถ้าเกิด ผู้ชายตัวสูงๆเลยสูงเป็นเปรตเลยนะครับเวลาขึ้นไปปุ๊บ ก็จะปรับองศาให้เข้ากับเขาอาจจะกดลงมาหน่อย นะกดลงมาแบบนี้ นะครับด้วยการใช้ปรับหมุน หมุนขึ้นหมุนลงนะครับด้วยตรงนี้ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเวลาคุณพับ กดลงไป นะครับ เราพับแล้วกดลงไปเห็นไหม คันนี้มันจะแบน ได้ดีกว่านะครับกดลงไปแบบนี้เราใช้งานคุณก็เอาขึ้นมานะครับ คันนี้มี speed ทั้งหมด7 speed นะครับ ดู ใกล้ๆตรงนี้นะครับ 7 6 5 4 3 2 1นะครับ1ช้าสุด7เร็วสุดอันเนี้ย เป็นเฟืองรถพับที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ นะครับสำหรับคุณไปเที่ยวไปขึ้นเขา นะครับขึ้นเขาขึ้นสะพานอันเนี้ย จะเผื่อไว้นะครับตัวใหญ่เนี่ยมันเวลามันขึ้นมาจาก6เนี่ยนะครับ มันจะกระโดดขึ้นมา สำหรับ การท่องเที่ยวเลยนะครับ และมีดิสเบรก นะครับข้างหลังเนี่ยเป็นดิสเบรก เป็นดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกนี่ก็ ระยะเบรกมันดีกว่าเวลาไปเที่ยวนะครับลงเขาเนี่ย รถที่เป็นดิสเบรกเนี่ยพวกนี้มันคุมรถได้ดีกว่า นะครับ แล้วก็ดุมเนี่ย นะครับ ให้ดูดุมนะครับดุม ตัวนี้เป็นดุมซีลแบริ่ง นะครับดุมซีลแบริ่งสมัยนี้เนี่ยรถ หลายๆคันเป็นดุมซีลแบริ่งเพราะว่า ในการทำจากโรงงานมันขึ้นรูปง่ายมันใช้เวลาในการทำน้อยแล้วข้อดีคือมันลื่นนะไอ้พวกดุมซีลแบริ่งเนี่ย มันลื่นใช้ได้เลย นะครับ มันพับนะครับจุดพับ อันนี้พับได้นะ อันนี้พับได้นะอันนี้ขึ้นลงได้นะ อันนี้พับได้นะครับ แล้วก็บันได นะครับครับ มาดูบันไดใกล้ๆนะครับวิธีพับนะ วิธีพับนะครับ บีบลงไป แล้วกดลง อันนี้ครับคือพับได้แล้วเราใช้งานนะครับใช้งานง้าง นะครับ แค่นี้คุณก็ขี่ได้แล้วนะครับมีทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้มีทั้งหมดหลายสีนะครับ หลายสีนะครับ TrinX:Flybird 1.0 เฟรมอลูมิเนียมอัลลอยนะครับ คันนี้เป็นสีแดงแดงด้านนะครับแดงด้าน มาดูรายละเอียดกันนะครับ อ๋อคันนี้จานหน้ามันจะใหญ่นะครับ จานหน้าเนี่ยมันจะใหญ่ ใหญ่ มันเป็นตัวที่แบบเอาไว้ทำความเร็วเลยนะครับมันจะหนักๆหน่อย นะครับ อีกสีหนึ่งคือสีดำ นะครับสีดำก็พวกเกรด racing เนี่ยเขาชอบเล่นสีดำกันก็จัดกันไปครับสีดำ ครับ นะครับจานหน้าจะใหญ่ ก็เน้นทำความเร็วนะ อีกอันหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็น V-brake นะครับ ราคาก็จะประหยัดลงมาสเปคอื่นคล้ายๆกัน นะครับเป็นสีเทา นะครับ ดุมก็เป็นดุมซีลแบริ่งหน้าหลังนะครับสเปคอื่นคล้ายๆกันเพียงไอ้คันเนี้ยคันสีเทาเนี่ยนะครับเป็นสีมัน นะครับแล้วเป็น V brake อันนี้เป็น disc brake นะครับหน้าหลังมีปลดเร็ว คันนี้สีแดงนะครับ แดงด้าน ถ้าเป็น disc brake เนี่ยจะเป็นสีด้านหมดเลย อันนี้เป็นด้านนะครับคันนั้นก็เป็นด้านนะครับ พวกนี้ทำความเร็วได้ นะครับ สำหรับใครสนใจก็มาชมตัวจริงได้นะครับที่โกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขและขอให้ความรักคุ้มครองทุกท่านนะครับ รักฉันถีบฉันบ้างนะที่รักสวัสดีครับ จักรยานพับได้ TrinX รุ่น Flybird 1.0 เฟรมอลูมิเนียมอัลลอย ชุดเกียร์ Shimano 7 สปีด ตีนผี Tourney TZ จานหน้าขนาดใหญ่เน้นทำความเร็ว ปลดเร็วหน้า ปลดเร็วหลังก็มี หลักอานมีปลดเร็ว ยกได้สูงมาก ปรับแฮนด์องศาได้ง่าย จุดพับระดับพรีเมียม แข็งแรงด้วยล็อก 2 ชั้น บันไดก็พับได้ ใช้กดแล้วพับ เบาะราง ปรับเข้าปรับออกได้ง่าย มีทั้ง V-brake และ Disc Brake ตามใจชอบ เบรกหลัง
เพื่อนๆคนไหนสนใจ มาชมตัวจริงได้ ที่โกดังจักรยาน Nateeb มีจักรยานดีๆให้เลือกมากมาย สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซ้ำจะใช้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และน้องอิ่มเอมจะมารีวิวใหม่นะคะ
มีค่ะ